สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน เทคนิคหอยไข่เร็วๆทำไงดี เรามีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นิดหน่อย วันนี้สถานีมีหอยฟาร์มมีคำตอบครับ เมื่อเราให้อาหารน้องหอยเพียงพอ เราควรทำความสะอาดเปลี่ยนน้ำทุก 3 วัน เมื่อเราดูดน้ำออกหมดจากบ่อ ควรเติมน้ำจากด้านบน เปรียบเสมือนว่าฝนกำลังตกลงมา เติมไปจนกว่าน้ำจะเต็มนะครับ จะเป็นการกระตุ้นให้เขาผสมพันธุ์ หอยที่มีอยู่อย่างน้อยก็จะออกไข่ได้เร็วสุดๆครับ การที่มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ระดับ 50 ตัวขึ้นไป ก็ไม่ใช่ปัญหาการออกไข่แล้วนะครับ หอยก็จะเจริญเติบโตได้เร็วขึ้นอีกด้วยเมื่อเราเปลี่ยนน้ำบ่อยๆ ขอบคุณที่รับชมครับ